ส่งอาหารนะคะ
จากเชียงใหม่ไปดูที่น่านกันบ้างนะครับ อันนี้ไม่ใช่เฉพาะประชาชนคนทั่วไป แต่เป็นผอ.โรงพยาบาลเชียงกลางจังหวัดน่านครับ ติดโควิด สิบเก้า ทำให้ตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยต้องกักตัวทั้งสิ้น สิบเอ็ด คนครับ มีรายงานนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีบุคลากรทางการแพทย์กักตัว สิบเอ็ด คน อยู่ในโรงพยาบาลเชียงกลางจังหวัดน่านครับ หลังจากที่ตรวจแล้วพบว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการตรวจสอบไทม์ไลน์เนี่ยพบว่าช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า เมษายน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงกลาง ไปทำงานร่วมกับทีมสอบสวนโรค ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเปือ อำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะครับ แล้วก็ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็เข้าทำงานแล้วก็ประชุมที่โรงพยาบาลเชียงกลางทุกวัน ก่อนจะเข้ารับการตรวจหาเชื้อครั้งที่สาม ในวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็รู้ผลว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันที่ หก พฤษภาคมครับ หลังพบว่าติดเชื้อเนี่ยก็เข้าสู่กระบวนการรักษา พร้อมกับกักตัวผู้สัมผัสใกล้ชิดรวม สิบเอ็ด คน เพื่อติดตามอาการแล้วก็ตรวจหาเชื้อนะครับ ขณะที่โรงพยาบาลเชียงกลางก็มีการประกาศงดรับผู้ป่วยนอก โดยรับเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินเท่านั้น แล้วก็งดเยี่ยมทุกกรณีครับ